สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องunging oh la la นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Unging จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการทำ YouTube ค่ะ การเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ ให้เกิดรายได้ทำอย่างไรค่ะ ที่ไม่มีคนติดตามนะคะ เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ แล้วทำอย่างไรถึงมีรายได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วการที่มีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะคะ มีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ได้เงินวันไหนทุกคำถามมีคำตอบค่ะ ไปดูกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะทำ YouTube นะคะ หรือว่าเป็น Youtuber นะคะ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีรายได้นะคะ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมี Gmail ค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะมี Gmail แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเปิดช่อง YouTube ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มี Gmail นะคะ สามารถสมัครได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวอุ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะให้เพื่อนๆไปสมัครได้เลยค่ะ เพียงเข้าไปแค่ www.gmail.com นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดครบถ้วนแล้วนะคะ แค่นั้นเราก็จะมี Gmail เป็นของตัวเอง มาไว้สมัคร YouTube ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรามี Gmail แล้วนะคะ เราก็เอา Gmail นั้นมาสมัคร YouTube ค่ะ แล้วพอเรามี YouTube แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือเป็นการอัปโหลดวิดีโอลงใน YouTube ค่ะ เพื่อให้เกิดรายได้นะคะ การที่จะเกิดรายได้ใน YouTube ได้ก็ต่อเมื่อมี 2 กฎหลักนะคะของ YouTube ก็คือข้อที่ 1 นะคะ เพื่อนๆต้องมีคนติดตาม 1,000 คนขึ้นไปค่ะ แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ ก็คือเพื่อนๆต้องมีชั่วโมงรวมทั้งหมดค่ะของทุกคลิปนะคะ 4,000 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชั่วโมงรวมเราครบแล้ว แล้วก็มีคนติดตามเท่าไหร่ เข้าไปดูที่หลังบ้านได้นะคะ หลังบ้านของ YouTube ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดค่ะ ว่ามีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว ชั่วโมงดูเท่าไหร่ทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือมันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือที่เป็นรูปดอลลาร์ค่ะ ก็คือเป็นรูปดอลลาร์นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปเช็คดูตรงนี้ได้ว่ามีคนติดตามเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็มีชั่วโมงรวมเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เปิดสร้างรายได้ก็สามารถที่จะไปกดตรงนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือที่เป็นรูปดอลลาร์ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกเพื่อความสะดวกนะคะ ในการดูไม่ต้องเข้าไปหลังบ้าน ก็สามารถที่จะอัปโหลดแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ YT Studio นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเช็คได้ตลอดเลยค่ะ ว่าเรามีชั่วโมงเท่าไหร่อะไรยังไงเหมือนกันค่ะ แต่พอเราจะเปิดสร้างรายได้นะคะ ให้เราเข้าไปทางหลังบ้านนะคะ ที่เป็นรูปดอลลาร์ค่ะ ไปกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ เมื่อผ่านกฎ 2 ข้อนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะส่งเรื่องไปให้ YouTube พิจารณาได้นะคะ ว่าเราผ่านกฎเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอ YouTube พิจารณาเสร็จแล้วนะคะ YouTube ก็จะส่งเรื่องกลับมาค่ะ ว่าเราผ่านกฎหรือไม่ผ่านกฎนะคะ เพื่อนๆก็พยายามที่จะลงคลิปนะคะ อย่าละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าดนตรีเสียงอะไรต่างๆ แล้วก็ห้ามละเมิดลิขสิทธิ์ชุมชนนะคะของ YouTube ค่ะ แค่นี้ค่ะ ถ้าเราผ่านกฎนะคะ YouTube ก็จะส่งว่าพินมาให้ค่ะ เราก็เอาพินนั่นแหละค่ะมาเปิดสร้างรายได้นะคะ โดยที่กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็อัปโหลด วิดีโอไปเรื่อยๆแล้วค่ะสำหรับใครที่มือใหม่นะคะ ในการที่จะตัดต่อวิดีโอทุกอย่างอาจจะคิดว่าตัดต่อยาก คือแบบไม่รู้ในการตัดต่อวิดีโอเลยนะคะ อุ๋งอิงขอแนะนำนี่เลยค่ะแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็คือตัดต่อวิดีโอง่ายมากเลยค่ะค่ะดีมากๆเลยค่ะ ก็คือจะช่วยให้เพื่อนๆตัดต่อวิดีโอได้แบบง่ายมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่ค่ะ แล้วก็ออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็มีฟังก์ชันเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ลองใช้ดูค่ะ แล้วหลังจากที่เรามีวิดีโอแล้วนะคะ เราจะมาอัปโหลดวิดีโอยังไงไปดูเลยค่ะนะคะ เลือกวิดีโอของเพื่อนๆค่ะ 1 วิดีโอเท่านั้นนะคะ ที่เราชื่นชอบค่ะ
หลังจากนั้นเราก็กดแชร์คลิปนะคะ แล้วเลือกแชร์คลิปไปยัง YouTube ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มีวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังอัปโหลดวิดีโออยู่ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อวิดีโอ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆของวิดีโอนะคะ แล้วก็ location ว่าเราอัปโหลดวิดีโอที่ไหนทุกอย่างค่ะ
แล้วกดปุ่มถัดไปค่ะ
ระหว่างที่เรารอ YouTube อัปโหลดวิดีโอให้เรานะคะ เราก็สามารถที่จะไปทำหน้าปกวิดีโอได้ค่ะ เพื่อทำให้วิดีโอของเราเกิดความน่าสนใจมากด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนปกหรือว่าทำปกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ unging เคยทำวิดีโอทิ้งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้งอิงจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถไป รับชมรับฟังได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคำถามนะคะที่ถามเข้ามานะคะว่ารายได้ของ YouTube นะคะมีคนติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะคะ มีรายได้เท่าไหร่ วันนี้อุ้งอิงก็มีคำตอบค่ะสำหรับกฎของ YouTube นะคะไม่ได้ให้บอกรายได้นะคะอุ้งอิงก็จะขอบอกในส่วนที่ เป็นขั้นต่ำแล้วกันนะคะสำหรับอุ้งอิงค่ะอุ้งอิงทำ YouTube นะคะที่ประเทศ Canada ค่ะอุ้งอิงก็จะได้ขั้นต่ำอยู่ที่100 ดอลลาร์ค่ะ ก็คือถ้ามีเงินครบ100 ดอลลาร์นะคะ YouTube ก็จะส่งเข้าบัญชีค่ะ ถ้ามากกว่านั้นก็ส่งเข้าบัญชีแต่ขั้นต่ำอยู่ที่100 ดอลลาร์นะคะของทุกเดือนค่ะ แล้ว YouTube ส่งเงินเมื่อไหร่นะคะ ก็คือ YouTube จะส่ง Gmail มาบอกก่อนนะคะ จะส่งเมลมาบอกก่อนว่าโอนเงินเข้ามาให้แล้วนะคะ ให้เราไปเช็คนะคะ แต่อุ้งอิงจะได้ทุกวันที่ 21 ค่ะ ไม่งั้นก็วันที่ 22 นะคะ แต่ถ้าวันที่ 21 นะคะ ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ วันหยุดต่างๆค่ะ ก็คือ YouTube ก็จะเลื่อนไปส่งในวันปกติก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ YouTube ก็มีการส่ง Gmail มาแจ้งอยู่แล้วค่ะว่า ถ้าไม่ได้รับเงินอะไรยังไงให้ติดต่อทางไหนนะคะ สามารถเช็ค Gmail ได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับการทำ YouTube นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องมีมือถือที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการทำ YouTube นะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆมากมายเลยค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำ YouTube นะคะ สำหรับungingใช้แค่มือถือเครื่องเดียวนะคะ ในการตัดต่อคลิปใส่เพลงทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือทำในมือถือของตัวเองก่อนนะคะ ถ้าสมมติเรามีรายได้แล้วเราค่อยขยับขยายไปค่ะ เราจะได้ไม่กดดันตัวเองด้วยนะคะ ในการที่จะทำ YouTube เพราะว่าจะไม่ได้แบบคิดแค่ว่าเราต้องมีรายได้อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ทำ YouTube มีความสุขในการทำ YouTube นะคะ สำหรับungingนะคะ ungingคิดว่าการทำ YouTube เป็นเรื่องที่ดีนะคะ คือข้อแรกก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ อันดับ2ก็คือเวลาเราทำแล้วเรามีรายได้ใช่ไหมคะ คลิปเก่าๆนะคะ มันสามารถทำรายได้ให้เราเรื่อยๆค่ะ แล้วพอคลิปใหม่ๆเราทำขึ้นมาอีก รายได้จากคลิปเก่าก็ยังได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เพื่อแบบว่ามีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆก็ถือว่ามีความสุขดีนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้คำตอบหมดแล้วนะคะ วันนี้ค่ะungingก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ แล้วก็คอยติดตามกันมาโดยตลอดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะungingขอตัวลาไปก่อนนะคะungingหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นเป็น Youtuber หรือว่าทำ YouTube เพื่อให้เกิดรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะungingขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ